สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเกมกับเว็บบอทแล้วก็เว็บขุดให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บขุดเหรียญ บี ที ซี ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวสายฟรีเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ว่าจะถอนได้หรือเปล่านะครับ โอเค เขาจะฟรีกำลังขุดอยู่ที่ สองหมื่น จี เอช ทับ เอส นะครับ สำหรับผู้สมัครใหม่นะครับ เราจะได้กำลังขุดฟรีอยู่ที่ ยี่ สองหมื่น เค เอช ทับ เอส นะครับ โอเค เรามาดูหน้าเว็บนะครับ คุณสมบัติของเว็บนะครับ ก็จะเป็นความปลอดภัยนะครับ แล้วก็โบนัสพันธมิตรนะครับ แล้วก็การชำระปกตินะครับ แล้วก็ความมั่นคงของรายได้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้กระเป๋าอะไร ถอนก็ได้นะครับ ไม่ เขาไม่ได้จำกัดว่าต้องใช้กระเป๋าอะไรนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการขุดนะครับ การขุดแฮชคืออะไรนะครับ เพื่อนๆสงสัยเพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูตรงนี้ได้นะครับ โปรแกรมการเชิญเพื่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ลงชื่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ เพื่อนๆติดตรงไหนเพื่อนๆก็ลองมา เปิดอ่านดูได้นะครับ ก็ใช้ Google Chrome ในการแปลภาษานะครับ โอเค เขาบอกถอนขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครกันนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าเริ่มตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อนๆเอาลิงก์กระเป๋า ของ Bitcoin มาใส่นะครับ ให้เราตรง ตรงนี้จะเป็นชื่อผู้ใช้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเอาชื่อผู้ใช้มาใส่นะครับ ชื่อนามแฝงเราก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่อีเมลนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลตรงนี้ไปนะครับ ที่อยู่ Bitcoin ของคุณนะครับ เพื่อนๆสะดวกใช้ตรงไหนก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมจะใช้เป็นของ Faucet Pay นะครับ ก็เข้ามาตรงที่คำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ เขาไม่ได้จำกัดนะครับว่าให้เราเอาเข้ากระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ เขาไม่ได้บอกว่าต้องเอาเข้ากระเป๋านี้นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ ถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็น Faucet Pay เหมือนผมก็เอา Faucet Pay มาใส่นะครับ แล้วก็ลิงก์มาวางตรงนี้นะครับ โอเค อย่างนี้ตรงนี้ก็ให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ ตรงนี้ก็รหัสผ่านนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็รีแคปชั่นตรงนี้นะครับ เขาบอกให้เราเลือกเครื่องบิน แล้วก็เลือกเครื่องบินอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จปุ๊บเรากดตรวจสอบอย่างนี้นะครับ แล้วกดลงทะเบียนได้เลยนะครับ โอเค พอมาถึงหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ เขาก็จะให้เราใส่ที่อยู่ Bitcoin ของคุณนะครับ ที่เราเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้ พอเสร็จปุ๊บก็ให้เรา รีแคปชั่นอย่างนี้นะครับ เขาถามว่า ภาพที่มีเรือนะครับ อย่างนี้นะครับ กดตรวจสอบได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบมาเลยนะครับ โอเค พอเข้าสู่ระบบมาก็จะเจอหน้านี้นะครับ ก็กำลังขุดที่เราได้นะครับ จะได้อยู่ที่ สองหมื่น แฮชนะครับ สองหมื่น จี เอช ทับ เอส นะครับ ต่อวินาทีนะครับ ก็กำไรรายวันเราจะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน ซาโตชิ บี ที ซี นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการฝากนะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็เพื่อนๆยอมรับความเสี่ยงไม่ได้ก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆทำฟรีดีกว่านะครับ เดี๋ยวสายฟรีเรามาพิสูจน์ไปพร้อมกันว่าสายฟรีจะถอนได้หรือเปล่านะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการจ่ายนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นการฝากก็ฝากได้หลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin นะครับ Litecoin Dogecoin นะครับ แล้วก็ตอนนะครับ แล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะฝากเพื่อนๆก็กดสร้างที่อยู่ตรงนี้นะครับ อย่างนี้ โอเค ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ เขาบอกว่ากรุณาฝากอย่างน้อย ห้า ซาโตชิ บี ที ซี ไปขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ ก็ถ้าเป็นเหรียญ แอล ที ซี นะครับ เราก็กดสร้างตรงนี้นะครับ ก็ฝากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ซาโตชิขึ้นไปนะครับ ถึงจะฝากแล้วเหรียญถึงจะเข้านะครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บ เรามาดูขั้นต่ำการฝากของแต่ละเหรียญนะครับ โอเค แต่ละเหรียญจะมีขั้นต่ำในการฝากอยู่นะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นการจ่ายนะครับ ตรงนี้ โอเค ถ้าเราจะถอนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากดตรงที่คำว่าการจ่ายตรงนี้นะครับ ก็ถอนขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ อ่ะ เดี๋ยวผมลองกดส่งนะครับ อย่างนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอลองกดส่งนะครับ ถอนขั้นต่ำนะครับ ประวัติการถอน ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขั้นต่ำของการถอนนะครับ น่าจะประมาณนี้ โอเค ก็ที่ผมลองไปอ่านมานะครับ อยู่ขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ซาโตชิ บี ที ซี นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการประวัติการฝากนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ฝากนะครับ ผมก็ทำฟรีเหมือนกันนะครับ ไม่ลงทุนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการถอนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นการขุดแบบออฟไลน์นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเข้ามาเปิดดูนะครับ ก็ให้เพื่อนๆอยู่หน้านี้เปิด พอเพื่อนๆสมัครมาเสร็จนะครับ ก็ให้เพื่อนๆออกได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเว็บเขาจะขุดให้เรา auto อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ขุด auto อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค เว็บนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ การจ่ายก็คือการถอนนะครับ ตรงนี้ โอเค การจ่าย การจ่ายตรงนี้ก็คือการถอนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นที่อยู่กระเป๋าของเรานะครับ ตรงนี้ พอเรากดส่งอย่างนี้ปุ๊บก็ยังไม่สามารถถอนได้นะครับ โอเค ถอนขั้นต่ำเหมือนจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซาโตชิ บี ที ซี นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวสายฟรีเรามาพิสูจน์ไปพร้อมกันว่าสายฟรีจะถอนได้หรือเปล่านะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ